นี่แล้วพวกมึง อย่ามาเสือกได้ไหมกูขอลองเอาจริงไหมนะ ฉลามนั้นชอบงับคุณแต่กูนั้นชอบลักทรัพย์นี่ ว้า โอ้โหตัวนี้มึงก็คำรามดังนี่หว่าโอเคกูปวดหูเลยจังหวะนี้อ่ะ เอ้ย my god เอียผลักนี่ถ้าไม่ถึงเวล5นี่ไม่คุ้มใส่มากูบอกเลยเฮีย เฮ้อ แต่ไม่เป็นไรครับผมดีกว่าไม่มีและแถมเราก็มี Tremor Resistance ด้วยมันทำให้เราไม่ได้รับผลจากแผ่นดินสะเทือนสักเท่าไหร่นักอ่ะ ชุดกูกันไฟจ้า ชุดกูกันไฟไอเวน โอ้โหมึงมีท่านี้แต่เมื่อไหร่วะก็มีดิวะ master นี่หว่า สอยลงมาเนี่ยเป็นความคิดที่ถูกต้องไหมนะไม่รู้อะแต่กูก็จะทำอะเพราะว่ากูชอบที่จะทำอย่างนั้นเอาจริงไหม เพราะกูมันขวางโลกไงไรสัตว์ เจอกูหน่อย ระยะมึงไกลจังเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยว มึงถอยกลับมานี่ก่อนมึงถอยกลับมาก่อน ถอยกลับมาก่อนเลยถอยกลับมาก่อนเลยถอยกลับมาก่อนถอย โอเคโอเคไม่โดน tremor โอเคโอเค นะ ไอ้ท่ากระทืบส้นตีนนั่นติดพิษด้วยนะจะไม่ผิดเนี่ย เฮ้อ เฮ้อ โอ้ Dimension Slash ฮ่าฮ่า แบบนี้สิเขาถือเรียกว่าความมันไอ้หำ หางขาดต้นเกมเลยเหรอมึงอ่ะฮะ เอื้อ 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 Judgment of the Sword เอาไอสัตว์ท่าอย่างเท่เดี๋ยวแม่งเสือกใช้ไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยวขวางกูหาแม่ง เพื่อ เอื้อ เอาไม่ล่วงเฉยแต่ damage เยอะอยู่ไม่เป็นไร เอื้อ เอื้อเอื้อ ว้า อ้อ ติดพิษแถม stun ด้วยถ้าหากว่าโดนไฟพ่นเข้าอีกกูตายแน่เอาจริงไหม โอ้ อีกแล้วโอเคได้ครับพี่ตามสบายครับ พี่ฮ่า เออ my god ท่านี้มันดีเลยเพื่อให้พิษฆ่าเราโดยเฉพาะครับผมกูดูทรงก็รู้ไอ้เหี้ยนี่ นะว่าไงว่าไงว่าไง King of the Sky เหรอมึง ฮะ ไอ้จิ้งเหลนแดง ใช่ มึงมันก็แค่ จีเจียมตัวสีแดงติดปีก นะ ฮึบเหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนเต็มเต็มโทษทีครับแต่ชุดพี่กันไฟ 100% จะน้อง <laughs> ไอ้ห่ากันร้อยก็เฮียมึงยังโดน damage อยู่เลยเพื่อน มึงคำรามดังทำไมวะโอ้โห เรียบร้อยผม เฮ้ย material มึง drop อยู่ไหนวะกูจะได้ King Scale โอ้ใกล้ๆกับหางเลยเฮียแม่งโชคดีจัดKing Scale ครับผม ได้มาละเกร็ดของราชาผม โอเค น่าจะไปทำเป็นของดีได้หลายอย่างเอาจริงเว้ย Yo motherfucker ต้องทำให้มันลงมาบนพื้นให้ได้สักก่อนไปถึงจะ lunge มันนะ เอาไงดีวะ แต่ว่าเมื่อกี้เราเพิ่งเอาแฟตมาสอยมันไปอ่ะมันคงโดนแฟตอีกไม่ได้หรอกมั้งกูว่า ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อโดนได้แบบนี้ก็แจ๋วดีครับ จัดไปเลยโอ้ โอเคกินยาแก้ก่อนอย่าลืม lunge มันครับผมเพราะว่าจังหวะที่ถ้าไม่ lunge มันเราก็ทำอะไรไม่ได้มากมาย เดี๋ยวลองกอดดูดิไอ้ห่ามึงอย่ามาแทงแทน โอเค ฟาดไปครับ ฟาดไปอีกครับ แล้วก็ lunge เข้ากำแพงแม่งเลยครับผมโอเค มันต้องแบบนี้ ลำเลย time to dance แต่คุ้มค่าไหมนั้นกูไม่รู้ <coughs> เฮ้ย มึงบินอีกแล้วโอเคไม่เป็นไรชุดเรากันไฟ101ไอ้ฮะ โอเค ว่าไงว่าไง อ้อ เอี่ย มึงเล่นงี้จริงเหรอวะฮะ ล่วงดิ ขอละล่วงเถิดเอาจริง ล่วงโอเค ล่วงเฉย <laughs> มึงโดน Dimension Slash กูกินอีกแน่มึงไอสัตว์ต้องทำลายปีกมันครับเพราะหัวแตกแล้วอะเพราะว่าถ้าว่าทำลายปีกเนี่ยมันจะบินได้กากลงใช่ไหม ถ้าหากว่าความสมจริงมันมีอยู่นะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมเราพอที่จะยอมรับครับผมเพราะกูเล่น Rise มาแล้ว ว้า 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 เหี้ย Dimension Slash โอ้โดนแค่ลำตัวมึงไม่สะท้านกูบอกเลย โอ้โห ครับ King Scale ได้เยอะแน่วันนี้ King Scale ได้เยอะแน่นอน โอ้ ตัวแข็งจัดว่ะตีไม่เข้าซะแล้วสิ ฮันแน่ไม่โดนล็อกเอาจริงเว้ย เมื่อกี้กูโดนเลยกูรู้เลยว่าแม่งจากหนังล่ามันจะกลายเป็นหนังชีวิตเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วช่างหัวมึงแล้วกันกูไม่โดนหรอกท่านี้ เอาพ่นไฟไม่โดนมึงพ่นมั่วนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย ไอเรากันไฟได้ผมขึ้นไป lunge หนึ่งที่โอ้โห ไม่โดนพิษโอเค ได้นี่มาครับผม Slinger Bomb ได้เวลาตอด เอ้ายิงไม่โดน เฮ้ย โป๊ะ โป๊ะอ่ะลงพื้นดิ โดน Vine Trap เข้าไปหนึ่งทีอ่ะลงพื้นไหม มึงจะบินตลอดทั้งเกมไม่ได้นะพี่ อีกแล้ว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 มึงนี่โอ้โหทำน้องแมวกูซะนอนเลยเฮีย โอเคครับพี่ ถ้าหากว่ากูติด Fire Blight ได้กูคงจะตายไปแล้วเมื่อกี้นี้เอาจริงไหม นะ โอเค ว่าไงว่าไงว่าไง This is what I want hell yeah เออชนเองอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะไม่ง่ายไปหน่อยมั้ง แบบนี้ไม่เอานะพี่ แบบนี้ไม่เอานะ แบบนี้ไม่เอานะ มึงเอาดีๆมึงเอาดีๆ Dimension Slash เอา มึงโดนไวแทร็ปตัวที่อาวุธกูไม่พร้อมเนี่ยนะ โอเคพี่มุกตลกแห่งชาติมุกตลกแห่งชาติเอาจริงไหม อ่ะ ว่าไง ขาดไปเสีย โอ้โห damage ทีละ20มึงคิดได้เนาะเออ อาวุธมึงไม่คมแล้วอ่ะตอนนี้อ่ะมึงต้องรีบไปเหลาก่อนแต่มึงกลับสู้เอาจริงเว้ย อ่ะไปเถอะพี่ไปเถอะบ๊ายบายเอาจริงเว้ยเออไป แล้วของของมึงที่ร่วงเต็มพื้นนี่อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ไง สู้กับ Guiding Land เนี่ยเอาจริงนะจุดประสงค์คือไม่ใช่ฆ่ามันเลยคือถ้าหากว่ามัน drop อันสีขาวอ่ะต่อให้โลกจะแตกหรือเกิดเหี้ยอะไรก็ช่างก็ต้องมาเก็บมันก่อนครับผมเพราะว่าไอ้ก้อนพวกนี้มันจะหายไปครับ ใช่ เพราะว่าตัวมันอ่ะเราชำแหละได้แค่3ครั้งเว้ยแต่ว่าการที่เราสู้แล้วไอ้พวกนี้ตกอ่ะมันจะตกได้กี่ครั้งก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะทำอ่ะ หรือพูดง่ายคือมันให้เยอะกว่านั่นแหละแต่กูอยากจะฆ่าไงประเด็น เอาว่าไง อยู่ไหนเอ่ยโอ้ นาขนาดนี้มึงน่าโดน Flash Pod ได้แล้วมั้ง อ่ะ นิ่งๆเลยพี่นิ่งๆเลยนิ่งๆเลย เดี๋ยวหมอฉีดยาให้ กูฉีดยาให้มึงไอ้เวน มึงอยู่ไม่นิ่งเหรอไอสัตว์หมอโกรธแล้วนะไอสัตว์หมอโกรธแล้วหมอโกรธแล้วครับไอเชี่ย ปีมึงน่ะ เละไปเถิด damage เข้าน้อยจังวะปีมึงแข็งขนาดนี้ใช่เหรอวะ โอเค ไม่บินแต่เลือกที่จะฟาดหางก็โดนจนจบ สวน เพื่อ Dimension Slash ล้มไปดิ ล้มไป ล้มไป เราจะลำให้ปีกมันแตกเลยครับผมลำจนกว่าปีกมันจะแตกไอ้เหี้ย โอเคแตกแล้วข้างนึงต่อไปอีกข้างนึงครับผม ว้า <laughs> เฮ้ย ซ้อนๆกันเลยเงี้ยเหรอ เอาเขาดิฮะ เอื้อ เอื้อ เฮ้ยเดี๋ยวกูพลาด เอื้อ Dimension Slash นานกูบอกแล้วไงมันจะบินไม่ได้ถ้าว่าโดนแบบนี้เข้าไปอ่ะ นี่เห็นไหม มึงยิ่งเหนื่อยมึงจะผัดปีกมึงยังไงฮะปีกพายอย่างนั้นน่ะ ฮะ แฮ่คนไม่โดนหรอก กูรู้แน่เอาจริงเว้ย มึงเป็นหนึ่งในมอนที่กูสู้ด้วยบ่อยที่สุดเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วนะ กู รู้จักมึงดี แต่ก็เอาเถอะแม้ว่ากูชนะมึงได้มึงก็มีเมียแล้ววะแต่ไม่เหมือนกู <laughs> ไอ้ห่า ว่าไงว่าไงเอาไงว่าไงว่าไง โดนสอยสตันไปดิโดนสอยสตันไป ฟันไปเลยนี่300กว่าไอ้เหี้ย ล่วงมีแต่คำว่าล่วงกับล่วงอ่ะมึงอ่ะ Fallen down only ผม Fallen down only ครับจังหวะนี้ เฮ้ย ว้านี่ ลำไปจบหนึ่งทีโอ้ อีล่ะ Dimension Slash ล้มกับล้มละมึงฮะเอาไงล่ะฮะเอาไงมึงเอาไงไอ้เหี้ยฮะ มึงเอาไง ว้า Dimension Slash โอ้ ขัดกูได้เฉย อ่ะว่าไง เอาไงต่อเอาไง โอเค Lantern กว่ามึงจะ activate ไม่ลาเต้น อ๋อกูรู้แล้วว่าทำไมอ่ะ กูดันเธอเรื่องเอาอาวุธที่มึงแพ้มาซะด้วยไอ้อาวุธธาตุมังกรเนี่ย ก็ไม่แปลกที่มึงจะหัวซุดหัวซนอยู่แบบนี้ฮะ ไม่ต้องไปกูบอกไม่ให้ไปไง เฮ้ย ลงมาก่อน ลงมาคุยกับกูก่อน อินุอี กลับมาก่อนอินุอีกลับมาตะข่ายเอากูก่อน ไอ้ห่า เอ้ย อ่ะเก็บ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  เก็บเก็บอ่ะเรียบร้อย ไอ้ จัดให้ ดื่มด่ำสักหน่อยนึง โอเคกูรู้แล้วว่าทำไมอ่ะมึงล้มง่ายขนาดนี้อ่ะจริงไหมถ้ามังกร240อ่ะ ถ้าหากว่าโดนไปขนาดนั้นเอาอาวุธที่แพ้ทางมาเล่นแบบนี้ยังไม่สะเทือน มึงก็น่ากลัวละเอาจริงไหมแต่ว่ารับประกันเลยว่าซิลเวอร์ลาทารอสนี่สู้ยากแน่นอนกับลาเทียนเวอร์ชันดอกทอง <laughs> ไอ alright โอ้โหดาบอย่างเท่มีไฟฟ้าด้วยเหรอวะ ฮะ Dimension Slash เฮ้ยไม่สะเทือนว่ะ โอ้โหกูพ่อมันมานอนแล้วไงไอ้เหี้ยเอาจริงเว้ยนอนรักษาตัวเหรอ มึงนอนรักษาตัวมึงนอนรักษาตัว กูไม่ให้มึงนอนนานไอ้เวรนะ โอเค อ้ว เละ ลำไม่โดนมึงก็บอกว่าเละไอ้ห่ามึงเป็นยังไง ไม่เป็นไรเรามีกันเทอร์เมอร์อยู่แล้วผมเพราะฉะนั้นแล้วจัดให้ไม่มีคำว่าสะเทือน มึงเนี่ยจะต้องไปคุยกับล่ำมะม่วงวันนี้ไม่ใช่กู ตายซะ เอาไม่ไปเฉย แต่ว่ามึงตายเนี่ยกูดูเท่เลยนะ โอ้โหมึงแม่งขัดกูอะไม่กูดูเท่ โอ้ยจบแล้วมั้งเท่ นะ โบยบินไปเลยโบยบินโบยบินโบยบิน ถ้าหากว่ารักเขาจริงต้องปล่อยเขาไปครับอย่ารั้งเขาเอาไว้เลย <laughs> สรุปกูจะเอาแฟตพอหรือกูจะไม่เอาโอเค ไม่ล่วงว้า จ้า เฮ้อ ว้า เละไปซะ ย่า โอ้โหโดนแทงตายผมโอ้โห my god กูกำลังจะพูดชื่อท่า Final Slash ไอ้เหี้ยแต่มึงเสือกตายด้วย Final Thrust งั้นก็ไม่เป็นไรเก็บไว้แล้วกัน โอ้ my god King Scale King Scale โอเคดีดีดี ช่างมึงแล้วกันเถอะเอาจริงไหมแต่กระดูกก็จำเป็นอยู่นะจะหาว่ากากก็ไม่ได้ผม